สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ PCTrades Bootcamp วันที่ สิบแปด นะฮะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิป Check-in ครั้งที่ สี่ นะครับ ก็จะมาเป็นการแชร์แนวคิด แชร์ mindset แชร์จิตวิทยาการเทรดรวมถึงเรื่องราวที่ผมได้เรียนรู้ทำให้ผมพัฒนาการเทรดของผมมาในเส้นทางนี้นะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะมา แบ่งปันให้ทุกคนเนี่ยแล้วก็อยากแชร์เนี่ยนั่นก็คือมันจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ ในการเทรดนะฮะรวมถึงการ ทำตามแผนการเทรดของตัวเองนะฮะซึ่งผมได้พูดไว้เยอะมากๆเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ใช่ไหมว่าถ้าเราจะเป็นนักเทรดที่เก่งนักเทรดที่ดีเนี่ยจะต้อง มีการควบคุมอารมณ์ให้ได้แล้วเราก็จะต้องทำตามแผนการเทรดของเราแม้ว่าเราจะไม่อยากทำซึ่งนี่เป็น case study ที่ ในในการเทรดของผมจริงๆที่ผ่านมาเมื่อ สิบแปด กรกฎาคมนะครับ นั่นก็คือไม้นี้นั่นเองนะฮะ ไม้นี้ถือว่าเป็นการหาจุดเข้าที่เรียกได้ว่าดีมากๆนะครับแล้วผมได้ทำตามแผนแผนการเทรดของผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ผมโดนหน้าทุนนะฮะจริงๆมันก็หน้าทุนแบบเกือบๆมันก็โดน loss นิดหน่อยแต่ว่า เอ่อมันก็โดนมันก็คือหน้าทุนนั่นแหละซึ่งไม่พอนะครับพอมันโดนหน้าทุนแบบปลายไส้เป๊ะๆราคาก็ได้กลับตัวไปจนถึงจุด take profit ของผมนะฮะซึ่ง มันเป็นอะไรที่น่าเจ็บใจใช่ป่ะทุกคนจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าเจ็บใจแต่สิ่งที่ผมรู้สึกเลยคือ ไม่รู้สึกอะไรเลย <laughs> อันจริงๆมันก็รู้สึกแต่ว่า มันรู้สึกแบบเอ่อรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย นะครับ แต่ผมก็ยังสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ไม่ทำการแบบ เอ่อเทรดนอกแผนของตัวเองนะถึงแม้ว่าผมจะรู้ว่าโอเค แบบแบบมันมันมันจะมีแบบมี fair value gap ตรงนี้ใช่ไหม ซึ่งมันก็เป็นจุดเข้าเทรดได้ แต่ ผมก็ไม่ได้เข้าเทรดเพราะว่าผมไม่ได้มั่นใจในการเข้าเทรดตรงจุดนี้ จุดที่ผมมั่นใจเนี่ยมันได้ทำการออกจากไม้นี้ไปแล้วเรียบร้อยออกจากแผนของเราไปแล้วนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่ได้ทำการเข้าเทรดเพราะผมรู้ว่าโอเค ตรงเนี้ยไม่ใช่จุดที่ผมมั่นใจเนาะ ทีนี้ ในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ก่อนแล้วกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะแชร์ทุกคนก็คือโอเคพอมันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนที่อาจจะเทมาสักพักแล้วนะครับ พอเจอเหตุการณ์ที่ราคาเนี่ยมันไปชนหน้าทุนของเราแบบเป๊ะๆเลย แล้วก็โดนอ่าเราก็โดนเคลียร์ออกจากเทรดนี้ไปใช่ป่ะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือการมันก็กลับตัวไปถึงจุด ที พี ของเรา ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าเจ็บใจมากและทุกคนจะรู้สึกว่ามันแม่งแบบ แม่งแบบว่าน่าโมโหใช่ป่ะ ผมก็เคยเป็น ผมก็เคยเป็นแบบนั้น แบบโมโหมากจนรู้สึกว่าแบบคือคือถ้าใครชวนคุยนี่น่าจะแบบไม่อยากคุยด้วย <laughs> น่าจะแบบหงุดหงิดใส่เขานะ แต่สิ่งที่ทำให้ผมเนี่ย ไม่รู้สึกอะไรเลยมาจนถึงทุกวันนี้ได้นั่นก็คือมันคือการโดนจนชินอย่างแรกคือการโดนจนชิน โดนโดนโดน stop loss จนชิน โดนหน้าทุนแบบไม่คาดไม่ถึงจนชิน ความชินอะความชินมันจะทำให้เรารู้สึกว่าโอเค พอเราโดนไปเรื่อยๆมันก็รู้สึกเหมือน มันก็งันๆเหมือนเราโดนเราโดนใครใครด่าสักคนช่วงแรกๆเราอาจจะเจ็บใจถูกป่ะแต่พอแบบไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกว่าไอเนี้ยมันมันก็ด่า ด่าแต่จนเราไม่รู้สึกอะไรแล้วอะ เราก็ไม่จำเป็นต้องสนใจมันถูกป่ะ เหมือนกับการที่เราโดนหน้าหน้าเทรดแบบเนี้ยโดนหน้าทุนหรือว่าโดน เอส แอล เราเราก็โดนจนแบบเรารู้สึกว่าโอเค มันก็แค่ เอส แอล มันก็คือแค่การที่เราจะต้องออกจากเทรดอย่างมีเหตุผล อ่ะอยากให้ทุกคนคิดว่าการโดน เอส แอล หรือว่าการโดนหน้าทุนเนี่ย ผมออกจากเทรดอย่างมีเหตุผล ยกตัวอย่างเทรดนี้เนี่ย นั่นก็คือพอราคาไปถึงจุด low ตรงนี้แล้วเนี่ย ผมได้วางแผนกับตัวเองว่าโอเค พอราคามาถึงจุด low นี้ ผมจะทำการเลื่อน stop loss มาที่จุดหน้าทุนของผม เพราะว่า พอไปถึงจุดนี้เนี่ย มันคือจุดบริเวณของ low resistance liquidity ที่โอเค มันมีโอกาสที่จะทำให้ราคาเนี่ย กลับตัวขึ้นไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะมี draw on ข้างล่าง แต่ว่า ก็เป็นบริเวณที่น่าเฝ้าระวัง ผมก็เลยโอเค หน้าทุน จะเลื่อนมาหน้าทุน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ปึ้ง ไส้เทียนไปจิ้มหน้าทุน แล้วก็กลับตัวไปถึง ที พี ทีนี้ผมรู้สึกยังไง อย่างที่ผมบอกไป ผมไม่รู้สึกอะไรเลย ทำไมผมไม่รู้สึกอะไรเลยล่ะ เพราะว่าผมโดนจนชิน ผมโดนจนผมรู้ว่าเออ มันก็แค่ มันก็แค่สิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นธรรมชาติของการเทรด แต่สิ่งที่ทำให้ผมไม่รู้สึกอย่างนั้น ไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกโกรธ ไม่รู้สึกหงุดหงิดอะไรเลย นั่นก็คือ ผมรู้ตัวว่าผมได้ทำตามแผนการเทรดของผมอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผม ผมได้ทำตามแผนการเทรดที่ว่า โอเค ราคามาถึง low ตรงนี้ ผมจะเลื่อนมาหน้าทุน ผมจะรอเข้าเทรดที่ fair value gap นี้เท่านั้น อ่า และราคามาถึง fair value gap นี้ ผมก็เข้าตรงนี้ ตั้ง เอส แอล ไว้ตรงนี้ ที พี ไว้ตรงไหน ผมได้ทำตามแผนการเทรด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในไม้นี้ นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ผม ได้บอกตัวเองว่า โอเค ไม้นี้ไม่มีอะไรผิดพลาด ไม่มีอะไรผิดพลาดเลย ถ้าเราทำตามแผนการเทรดของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราต้องเทรดแบบมีเหตุผลด้วยนะ เออ ไม่ใช่เข้ามั่วๆแล้วบอกว่า โอเค เราทำตามแผนของตัวเอง มันไม่ใช่ นั่นคือสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถ ได้เรียนรู้นะครับ ได้เรียนรู้ว่า โอเค ต่อให้เราทำตามแผนการเทรดของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ยังสามารถที่จะโดนเหตุการณ์แบบนี้ เราก็ยังสามารถที่จะเทรดแพ้ได้ และนอกจากนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ต่อไปนั่นก็คือเราจะต้องเรียนรู้การควบคุมอารมณ์ เพราะมันมันจะมีอารมณ์ที่รู้สึกว่า กูก็ทำตามแผนการเทรดของกู แบบทำตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำตามทุกอย่าง ทำไมยังเทรดแพ้ เข้าเทรดในจุดที่คิดว่าดีที่สุด ทำไมยังเทรดแพ้ ซึ่งผมก็เคยเป็น และเหมือนเดิมสิ่งที่ทำให้ผม ได้เรียนรู้ และก็ได้เป็นคนที่ เอ่อ สามารถควบคุมอารมณ์ได้ คือผมโดนจนชิน อีกแล้วนะฮะ โดน เอส แอล จนชิน จนรู้ว่า โอเค มันก็ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรถ้าเรามีการควบคุมความเสี่ยงมาตั้งแต่แรก การควบคุมความเสี่ยงก็ถือเป็นแผนการเทรดอย่างหนึ่งนะครับที่ควรมี ผมก็รู้ว่าโอเคมันก็แค่โดน เอส แอล น้อยๆ แต่ถ้าเรา ที พี เนี่ยเราจะได้เยอะใช่ไหม มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าโอเค มันก็ มันก็แค่คันๆ แต่ไม่ถึงกับเจ็บ แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผม ระหว่างเทรดเนี่ยหรือว่าในระหว่างเทรดนะครับ รู้สึกว่ามีสติมากๆนะครับ รู้สึกว่ามีการโฟกัสที่ดีมากๆ คือก่อนที่ผมเทรดเนี่ยนะครับ ผมจะทำการนั่งสมาธิอย่างน้อย อย่างน้อยเนี่ยสามนาทีขึ้นไป นั่งสมาธิแบบ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายก่อนเทรดนะครับ มันจะทำให้ผมรู้สึกว่า ผมเนี่ยมีการโฟกัสที่ดีขึ้น มีการมีการมีสติในการเข้าเทรดมากขึ้น ซึ่งมันช่วยได้มากจริงๆ และผมอยากจะ recommend ให้ทุกคนเนี่ยลองไปทำดูนะครับ กับการนั่งสมาธิก่อนเทรด หรือใครที่ รู้สึกว่ามันมีอย่างอื่นที่ทำให้เราเนี่ยสบายใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การออกกำลังกาย การฟังเพลง การ ไม่แนะนำการเล่นเกม เพราะว่าผมรู้สึกว่าการเล่นเกมมันจะทำให้เราเนี่ยรบกวน ถูกรบกวนทางสมองนะครับ เป็นให้เป็นกิจกรรมที่มันเนี่ยใช้ ใช้ความคิดทางสมองให้น้อยที่สุด มันจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย นะครับ อย่างเช่นผมรู้สึกว่าถ้าผมนั่งสมาธิเนี่ย มันจะทำให้ผมเนี่ย รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็ลองหาดูว่าโอเค อะไรที่ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ซึ่งมันช่วยกับการที่เราเทรดมากจริงๆ ขณะเทรดทำให้เรารู้สึกโฟกัส ทำให้เรารู้สึกเนี่ย มีสติในการเทรดนะครับ ต่อไปนั่นก็คือเป็นเรื่องของ การทำตามแผนการเทรด การทำตามแผนการเทรดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ช่วยให้ผมเนี่ยได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก อย่างตัวอย่างเทรดเนี้ยทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าโอเค บางครั้งเนี่ยเราไม่จำผมไม่จำเป็นที่จะต้องตั้ง stop loss ไว้ที่หน้าทุนเป๊ะๆก็ได้ อาจจะตั้งไว้ที่เหนือ high ตรงนี้ เหนือ high ตรงนี้ที่ก็ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ safe มากๆนะครับ เราแล้วผมก็จะรอดจากการโดนหน้าทุนแบบนี้ และรวมถึงถ้ามันโดน เอส แอล เนี่ย ผมก็จะเสียเงินน้อยกว่าตอนที่ตั้งจุด stop loss ไว้จุดที่เดิม อ่ะใช่ไหมมาตรงนี้ก็จะเสียสักประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์อะไรอย่างงี้สมมตินะ หรือว่า ผมอาจจะได้เรียนรู้ว่าโอเค การที่ถ้าสมมติว่ามันมีการ rejection จาก เอฟ วี จี ตรงนี้เนี่ย ผมอาจจะเข้าต่อได้ อะไรอย่างงี้ คือมันมีหลายอย่างที่ให้เรียนรู้มาก ขอแค่เราเข้าเทรดตามแผนการเทรดแล้วเราได้เรียนรู้ว่าโอเค สิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกหรือยัง หรือสิ่งที่เราทำเนี่ยมันผิด และเราก็นำมาเป็นบทเรียนเพื่อไปปรับใช้ในการเทรดของเรานะครับ ซึ่ง ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทำให้ผมพัฒนามามากขึ้นอย่างมากนะครับ เราลองต้องต้องต้องลองทำตามแผนการเทรด ซึ่งผมพูดไปหลายรอบแล้วเกี่ยวกับทำตามแผนการเทรดนะครับ พูดหลายหลายครั้งมากในคลิปนี้ และผมก็ recommend ให้ทุกคน ทำ เพราะว่ามันช่วยให้ได้มีการเรียนรู้ในการเทรดมากจริงๆนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อยากจะมาแชร์ ความคิดของตัวเองนะครับ แชร์ mindset โอเคสำหรับคลิปนี้ คลิป Check-in แล้วก็คลิป พี ซี Trade วันที่ สิบแปด ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ